สวัสดีครับสำหรับรายการ ArenaGamer นะครับ วันนี้นะเราก็อยู่ในเกม Minecraft กับเซิร์ฟ อ่า smilekrub นะครับ โอเคก็วันนี้นะเราก็จะไป ทำ Achieve กันหน่อยนะครับ ก็คือ Achieve ตีตีหมอตีไม่ใช่ตีมอน ตีสัตว์นั่นเองนะ ก็คือเอาวีดไปแลกกับเจ้าตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยว ผมจะเอารูปเอ้ยเอารูปขึ้นนะฮะ โอเคก็ขึ้นเลยนะครับตอนนี้ อ่ะ โอเคนะก็ดูตามนะฮะ เดี๋ยว สักครู่นะฮะ ก็มันจะมีอะไรวะ มันจะมี อะไร Animal are friend นะฮะ เดี๋ยว ผมขออนุญาตตัดคลิปสักครู่นะครับ โอเค ก็กลับมากันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราถึง Achivement ที่ชื่อว่า Animal are friend นะ ถ้าทำแล้วจะได้สติ๊กห้าอันนะฮะ ได้ตังค์สิบห้าสมายนะครับ แล้วก็ วิธีการทำนะ รวบรวมข้าวสี่อันนะฮะ ให้กับ เอ็น พี ซี God of Animal นะครับ สามารถทำให้สามารถฆ่าสัตว์ได้นะครับ ก็วิธีการทำนะครับ ก็เนี่ย อ่ะเอาลุกขึ้นปรึ๊ด โอเค ก็เขาบอกว่า ให้พิมพ์ทัศปาวนะฮะ แล้วไปทางสีเหลืองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปเอาข้าวก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไปกันเลย เออโอเค ก็ไปกันเลยดีกว่า ข้าวตอนนี้ผมครบแล้วนะครับ แล้วทำไม Achivement Mon Hunter Monster Hunter อ่า นี่นะครับ ผมได้เล่นต่อมาหน่อยหนึ่งแล้ว ไม่หน่อยนะฮะ เยอะอยู่ ผมก็ได้ทำข้าวอะไรพวกนี้นะ อ้าว เหมือนเจ้านี่จะ despawn หายไปแล้วนะฮะ ตึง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  ตึงตึง โอเคนะครับ ก็ตรงนี้ก็ผมก็ขยายฟาร์มไปหน่อย ไม่หน่อยเยอะ อันนี้จะเป็นฟาร์มเห็ดนะฮะ ซึ่งตรงนี้ไปเก็บเห็ด ก็ <laughs> ปิดนี่ไว้นะ มันจะได้ไม่มีแสงสว่าง เราผมมีพวก piston ก่อนนะ ผมจะมาทำวงจร เรายังไม่มีอะไรโตนะ เพราะผมไม่ได้เล่น ช้างไม่ได้โหลดนะครับ ปิดไว้ ตรงนี้จะเป็นเหมือง เหมืองนี้ผมก็ทำไว้ไม่ใหญ่มากนะฮะ ก็มีเบเอเจ้า อะไร armor stand นะฮะ เออ ก็มีรองเท้าอยู่อันหนึ่งได้จากซอมบี้ โอเค ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรห้อง เดี๋ยวทำห้องเป็น อ่า ห้องเก็บของนะฮะ ขออนุญาตตั้งอันนี้ ผมจะใช้เป็น control นะครับ จากอันนี้ control อันนี้เป็น shift โอเค ไป โอเค เราทัวร์บ้านกันเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ ก็ผมเล่นไปหน่อย ไปเยอะแล้วนะนะ เดี๋ยวตรงนั้นจะเอาไว้ ทำไม่นั่นนะครับ เลี้ยงสัตว์นะฮะ ก็ตอนนี้เราจะมีสองทางสองทางเลือกนะฮะ อ่า ผมมีขนมปังกับเนื้อแกะนะฮะ ได้มาได้ไง ไม่รู้เหมือนกันครับ เหมือน เอ่อ ยิง skeleton ยิง ยิงตายนะฮะ แล้วผมก็ได้มา โอเค เขาบอกว่า เข้า warp slash spawn ไปทางทางสีเหลือง slash spawn ทางสีเหลือง เอ่อ east s east ออกตอนออกนะฮะ ชูเว็บโฮมฮะ โอ้ ตึ๊บตึ๊บอ่า เดี๋ยวขออ่านก่อน อ่า ไปทางสีเหลือง สร้างบ้าน ไปทาง ลงมาทางสีเหลืองเรื่อยๆ กระโดดขึ้นต้นไม้ทางด้านซ้าย ไหนวะ นี่ปะ ไม่ใช่ เขาบอกให้ตามไปเรื่อยๆ ก็ตามไปก่อนนะฮะ What What ชูตรงนี้จะเป็น เอ่อ อันนี้จะเป็นที่สร้างบ้านแล้วนะครับ ของพี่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 แคทนะฮะ แต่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  ใช่ไหมเนี่ย มันคงไม่ใช่แล้วฮะ มันอยู่ไหนวะ อู้เจ็บ กินก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ มันอยู่แถวนี้หรือเปล่า ตื้อตื้อตื้อ ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นนี้หรือเปล่า Special place ตื้อตื้อ นั่นปะ น่าใช่นะฮะ เอาปีนไม่ได้ หาทางขึ้นฮะ อ่า พาไปหน่อยสิ เรารู้ว่านายรู้ไปทางไหน เออ ไปดีวะ อ้าว หาย ผมจะขึ้นยังไงเนี่ย เห็นละ ข้างใน Achivement เออ ขออนุญาตตัดคลิปนะ เพื่อเป็นการฮะ ไม่ยืดยาวนะครับ เอ้ย เจอแล้ว เออเออ ถึงกับเจอเลย มันเริ่มจากตรงไหนวะ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ อ่า what what อ่า ตรงนี้ ตรงนี้กระโดดไปนี่ได้ อ่า ตรงนี้ อ้อ ต้นไม้ต้นนี้ฮะ อ่า หาทางขึ้น นี่ งอ ไป ชึบ แต่ผมอัดคลิปอยู่นะ ผมอาจจะแบบกระตุกจนกระโดดไม่ไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปเลยนาย ชึบ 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 เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เออ อยู่ๆก็ได้ดาบ จาก เออ คุณ เออ นี่นะฮะ ขอบคุณมากครับ พี เค Last Cook ขอบคุณครับ คุณรับดาบ โอ้โห กับที่ขุดนะฮะ ดาบดีด้วย เก็บก่อน โอเค กระโดดต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีเวนต์ ไฮ ซ่อน เดี๋ยวนะครับ โอเค ไป โดด โอ้โห กระตุกมาก โอ้โห ไม่ธรรมดา ถึงแล้ว โอเคนะฮะ เราก็จะ this is my house horse ตัวอยู่ไหน ตึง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  เดี๋ยวผมจะไปทำ วันนี้ผมจะทำ quest สักสอง quest นะฮะ เจอละ Animal are friend เอาข้าวไปจ้า ฮะ เย้ ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ต่อไปเป็น เอ้า นี่ โอ้โห ผุนกระพุ พุ พุพุ่ง พุพุ่งนะฮะ ต่อไปคือ Silver Fish in Darkness นะฮะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปนะฮะ เดี๋ยวข้ามไปกันเลย โอเค ก็กลับมากับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปตรงนั้นกันเลย เออ in Darkness นะฮะ เออ ผมพอจะรู้วิธีการไป พอจะรู้วิธีการทำแล้วล่ะครับ ก็คือ เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะฮะ จึ๊บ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 โอเค ผมรู้แล้วนะฮะว่ามันไปทางไหน อืม ทางไหนวะ อ่า ถ้าเกิดทำ achieve achievement นี้นะ ทำให้เราไป Nether ได้นะฮะ ไม่งั้นเราจะเป็นอย่างนี้นั่นเอง ปึ้ง อ่า เด้งออกมา นะฮะจะมีตัวอะไรเฝ้าอะไรอย่างนี้ นะฮะเราต้องไปทำนะฮะ Silverfish in Darkness นะครับซึ่งมันก็อยู่ทางนี้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมมีอาหารละ นะอันนี้ก็คือเนื้อเนื้อแกะนะฮะที่เพิ่ง add เข้ามาใหม่ใน หนึ่งจุดแปด นะครับ ตอนนี้ผมก็ตีสัตว์ของผมได้แล้วนะเดี๋ยวจะเลี้ยงแบบเป็นทางการหน่อย เลี้ยงเป็นทางการ อ่า ลดอย่างรวดเร็วนะอาหาร เราจะรีบไปนะตรงนี้ก็จะเป็น shop ของเซิร์ฟนี้นะครับ ไป ตื้อดื้อ ทางไหนวะลืมอีกแล้ว เออถ้าเกิดภาพกระตุกก็ขออภัยนะฮะโอเคหยุดหน่อย ให้แบบ render นิดนึง ตรงนี้นี่หว่า อ่าเจอละ ก็ตอนที่เปิดมาใหม่ๆยังไม่มีนะฮะยังปิดอยู่นะครับแต่เมื่อก่อนมันก็มีแหละ เซิร์ฟ หนึ่งจุดหกจุดสี่ ก็มีนะครับสำหรับเจ้านี้นะครับ Silverfish in Darkness นะฮะซึ่งผมก็แทบจะลืมทางไปหมดแล้วนะครับ ไปทางไหน Where are you นี่นะ Super Cave ลงไปให้เรื่อยๆจำได้ ทีนี้แหละห้องปริศนาละ ผมนี่ปวดหัว ผมจำได้ว่ามันไปต้องไปทางไหนนะ ชึบ ต้องเดินเดินดูก่อนนะฮะมันจะมีเหมือนแท่น Herobrine นะฮะ ขอเดาอ่ะ ในนี้มีอะไร ชึบชึบชึบ กระตุกมาก ชึบชึบชึบ ผิดทางป่ะวะเนี่ย ฮึบฮึบอืม เฮ้ย อยู่ไหนนะ เออเออถูกป่ะวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะฮะเจอละ อันนี้เนี่ยฮะห้องนี้เลย ทางเข้าก่อน วัด โอ้โหกว่าจะเจอฮะโอเคในที่สุดเราก็เจอนะฮะ โอเคก็มันจะมีรอบๆนะฮะข้างในก็มี Don't create file นะฮะซึ่งไฟล์มันก็มีอยู่ข้างบนแล้วนะฮะเออจะ เข้าในทางนี้นะฮะแล้วก็จะมีที่วาร์ปให้ผมให้เรานะครับเหยียบกด กดนั่ง เอ่อวาร์ปรับ นะฮะทีนี้ก็จะไป ตีเขาวงกตกันนะผมจะใช้ดาบที่ได้มาใหม่นะ ฟัดโลดาไฟเออร์นะฮะฟัดโลดาไฟ นะซึ่งผมก็จำทางไม่ค่อยได้แล้วนะเดี๋ยว ถ้าจำไม่ได้จริงเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปนะฮะ มันมีทางแยกป่าวะ ตรงนี้ก็จะมีพวกซอมบี้อะไรเต็มไปหมดเลย รู้สึกว่ามันจะมีสี่ด่านนะฮะ อุ้ย ตีไม่ได้ด้วยเว้ย โอ้โหมาเป็นแถบ โอ้ยไม่สู้ผมไม่สู้คน โอ้โห ผมคงต้องรีบ ไปทางไหนต่อ อืม เออ ทางไหนวะ อืม ทางไหนครับทางไหนครับ เออ คงได้ตัดคลิปกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ โอ้ยหลังจากที่หมุนกันมานาน ชึบ ชึบชึบชึบ อ่าผ่านละ โอเค นี่น่าจะเป็นที่สอง นะฮะ โอ้โห มาถึงก็ปวดหัวเลย เอ้าเฮ้ย ทางไหนวะ อ้าวงง งงเงิบ เออ เฮ้ย อันนี้มันอันไหนวะเนี่ย เอาถูกอันนี้อันแรก โอเคนี่อันที่สอง ทางไหนวะ โดดไม่ได้ ฮะ วัด ผมยิ่งมองไม่ค่อยออกซะด้วย ฮะ อ๋อ ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยอ้าวงงเลย อ้าวอุ้ย อ่า มากันเต็ม ทางไหนวะ ซ้ายดีครับ โอเคทางนู้น ไปทางขวา ชึบชึบ skeleton อืมตีไปก่อน อือเก็บของ อุ้ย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  เดี๋ยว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 วิ่งก่อน ชึบ โอเค ทางไหนต่อ creeper เว้ย ชึบ วิ่งยังกับ The Flash โอ้ slime ชึบ ไปต่อ ซ้ายขวาขวาร้าย ตรงนู้น นี่ผมวิ่งมั่ว อ่าเจอแล้ว โอ้ย ผ่าน ชึบ อุ้ย อ่า วิ่งล่อนแล้วตอนนี้ ชึบ ทางไหนวะ อุ้ย ตกลาวานี่สวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง วิ่งตามแม่น้ำไป เอ้ย วิ่งตามท่อไป ตอนสุดท้ายเราต้องไปฆ่านะ ฆ่ามันสิบ ยี่สิบตัวมั้ง โอ้ โอเค ทางนู้น ไกลเนี่ย ชึบ แมงมุมทำในน้ำ โอ้โห แมงมุมพิษ ฟันไว้ก่อน ถ้าแหลกก็ขออภัยนะ อีกรอบหนึ่งกระตุก กี่ทุ่มแล้วเนี่ย สามทุ่ม ผมต้องไปแล้วนะฮะ แต่ผมก็ต้องรีบ รีบทำให้เสร็จนะครับ มันกระตุกมาก ตอนอัดคลิป โอ้โห ตัวเล็กแต่แจ๋วนะฮะเจ้านี่ จิ๋วแต่แจ๋ว เอาหมุน อุ้ยเจอแล้ว ไป ชึบ อ่า ถึงยัง คีปดอโค้ด เดี๋ยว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  น่าจะถึงแล้วนะฮะ เป็นทรายๆจำได้อยู่ โอเค โอเคฮะ ถึงแล้ว ซิลเวอร์ฟิช ใช้ดาบเหล็กตีพอ อ่ะ ว่าไงเพื่อน โอ้โห มีคนมาปั๊มเหมือนเรา มาทำ เอา นาฬิกาตีสามทุ่ม เอา เอา เอามาหาฉันมั้งสิ ฉันจะทำ quest อ่า ยี่สิบตัวฮะ เยอะ มาสิ ไม่ออกมาล่ะ ฮะ มาเบย ไม่กลัวแกหรอก เอาไม่ออกมาเลยฮะ เอายังไง เอายังไงอะ โอ้โห ถึงกับเต็มเลย โอ้ เอาดาบไล่ฟันยังไม่ตาย อือ อือ หมด แปดตัวเอง มาตรงนี้ หนึ่งตัว อือ อุ้ย เจ็บ เจ็บ เอาเฮ้ย มีประตูด้วย ผมไม่อยากกดนะ เดี๋ยววาร์ปออกนี่งงเลย ต้องมาเดินใหม่ เอาเอาตีให้ตาย อุ้ย ดาบเพชรตีก็ได้ ดาบเพชรเดี๋ยวซ่อมได้นะฮะ ไม่เป็นไร เพราะดาบเพชรนี่ถือว่า enchant ดีพอสมควรนะฮะ หรือมันซ่อมไม่ได้ปะ อาจจะเยอะเกิน ตรงนี้แหละมืดพอดีใช้ได้ เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปหน่อย อืม เงียบ มันจบแล้วครับท่านผู้ชม มันจบแล้ว ลาก่อน silverfish ทั้งหลาย <laughs> เดี๋ยวกูอ่า เสร็จแล้วนะครับสำหรับ Achivement นี้นะฮะ ไปนรกได้แล้วนะครับ Achivement ต่อไป อ่า ได้หวาดมาหนึ่งนะ ต้องรักษาอย่างดีนะ เอาไว้ปลูก หายนี่ร้องเลยนะฮะ ซอมบี้ are everywhere นะ น่าจะฆ่าซอมบี้มั้ง อืม เอา เออ อยู่ไหน น่าจะใช่นะฮะ โอเค เดี๋ยวค่อยทำในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืม like subscribe กันด้วยนะ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ถามได้นะ เกี่ยวกับการเดินมาอะไรอย่างนี้ หรือใครจะย้อนกลับไปดูคลิปก็ได้นะฮะ ไม่ว่ากัน หรือจะถามก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองไปกดปุ่มนั้นดิมันคืออะไร ใช่ทางนี้ป่าวะ ใช่ ใช่ปุ่มกลับปะ ชึบ เอาไม่ใช่เว้ย เอาเข้าได้ด้วย อ๋อ เออ เป็นห้องโล่งๆ เหมือนไม่มีอะไร แต่มี silverfish เอาไว้ตี silverfish เอ้ย ไก่ นะ ผมจะมาแสดงให้นะฮะ ว่ามันตีไก่ได้แล้ว อันนี้ไก่เทพนะฮะ ไม่เกี่ยว <laughs> โอเค โอเคทับสปาเหอะ นะก็เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาต เดี๋ยวผมกลับบ้านแป๊บนึง โอเค กลับมาอีกครั้งนะฮะ เดี๋ยวจะมาลองเข้า Nether กัน ชึบมาเข้าได้แล้วนะฮะ โอเค ก็เข้าเข้าตรงนี้นะฮะ ชึบปึ๊บ นี่ เย่ Nether โอเคนะฮะ spawn by มีคนสร้างเรียบร้อยนะฮะ โอเค ก็เราสามารถไป Nether ได้แล้วนะฮะ กับเส้นทางชาเขียว มีที่ชานนะฮะ โอเค ก็ตอนนี้เราไป Nether ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับ ทีหลังเราก็จะมาเอาแร่อะไรกัน ชึบ อืม กลับบ้าน เจ็บ ชึบ ชึบ เอ๊ะแป๊บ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  ชึบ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 ไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บหวาดก่อนเดี๋ยวค่อยปลูกนะฮะ หายเลยอ่ะอยู่นี่แล้วนะครับโอเคก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืม like and subscribe กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย see you.